สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel นะคะ วันนี้เสนอเมนูผัดเปรี้ยวหวานหมูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มลุยกันเลย อันดับแรกนะคะ ก็จะมีกระเทียมสับของเรานะคะ แล้วก็หมูค่ะ พริกหยวกค่ะ สามสีก็จะมีเหลือง เขียว แล้วก็แดงนะคะ หั่นให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็สับปะรดของเรานะคะ แล้วก็แตงกวาของเราค่ะ หั่นเฉียงๆให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมของเรานะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ วัตถุดิบก็มีเท่านี้ค่ะ เริ่มลุยกันเลย ใส่น้ำมันพืชเลยค่ะ ลงกระทะให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะรอให้น้ำมันนะคะ เดือด วันนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ เคยทำไปแล้วนะคะ ไก่ผัดเปรี้ยวหวาน ลองไปดูคลิปได้นะคะ แต่คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นหมูค่ะ แล้วก็ใส่สับปะรดเพิ่มเข้าไป พอน้ำมันเดือดนะคะ เราก็ใส่กระเทียมสับของเราไปได้เลย ก็อยู่ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะมีเปลือกติดไปด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวชอบค่ะ หรือใครจะแกะเปลือกออกก็ได้นะคะ พอดีว่าอันนี้เป็นกระเทียมไทยค่ะ แล้วก็เม็ดเล็กๆ เดี๋ยวเราก็จะรอให้กระเทียมของเรานะคะ มีความหอมนิดนึง แล้วก็ตามด้วยหมูค่ะ หกสิบ กรัม ใครจะใช้ตรงสะโพกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นหมูสันนอกก็ได้ สันคอก็ได้ ถ้าสันคอก็จะมีมันแทรกตามเนื้อค่ะ ก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะ แต่ราคาก็จะต่างกันด้วยนะคะ เราก็จะผัดนะคะ ให้หมูของเรานะคะ สุกทั่วถึงกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ หนึ่งหัวนะคะ ถ้าใครมีเป็นหัวเล็กนะคะ ก็ใช้ประมาณ สองถึงสาม หัวก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะตามด้วยพริกหยวกสามสีของเรานะคะ มีทั้งเหลืองแดงเขียวเลย เพิ่มสีสันให้กับผัดเปรี้ยวหวานของเราค่ะ แล้วก็ตามด้วยแตงกวานะคะ หนึ่งลูกก็แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็หั่นเฉียงๆค่ะ เติมน้ำเปล่านิดนึงค่ะ เพื่อให้มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ ปรุงรสค่ะ น้ำปลาอยู่ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยก็ สอง ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ แล้วก็รสดีหมู หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ ก็บีบตามใจชอบได้เลยนะคะ ก็ชิมรสตามใจชอบนะคะ ถ้าเราใส่เยอะมากเกินไปอาจจะเปรี้ยวได้ค่ะ เพราะว่าสับปะรดของเรานะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวหวานอยู่ในตัวแล้ว ขั้นตอนนี้ยังไม่ใส่สับปะรดนะคะ เพราะเดี๋ยวใส่ไปแล้วจะเละเกินไปค่ะ พอสุกดีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่สับปะรดปิดท้ายได้เลยค่ะ ก็ใช้ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ของลูกนะคะ ใส่สับปะรดไปก็ถือว่าเป็นอันเสร็จได้แล้วค่ะ ก็คนนิดนึงให้รสชาติมันเข้ากันนะคะ แล้วก็จะโรยต้นหอมค่ะ ต้นหอมก็อยู่ประมาณ สอง ต้น แค่นี้เองผัดเปรี้ยวหวานนะคะ เมนูเย็นสำหรับวันนี้นะคะ ทำง่ายไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปจัดจานกันค่ะ วันนี้ใช้จานเปเลยนะคะ เป็นจานใหญ่มาก เพราะวันนี้ทานประมาณ ห้าถึงหก คนด้วยกัน ที่บ้านอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ เวลาทำกับข้าวอะไรก็จะต้องทำปริมาณเยอะนิดนึง สีสวยน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานหมูนะคะ หรือหมูผัดเปรี้ยวหวาน น่ารับประทานมากๆเลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ รับประกันความอร่อยค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ